สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเยี่ยมชมโครงการ Nordica ที่ลำพูนกันนะคะ ในส่วนบริเวณด้านหน้านะคะ ก็จะประกอบไปด้วยพื้นที่จอดรถค่ะ ที่จะสแตมป์คอนกรีตและสามารถจอดรถได้ถึง สอง คันค่ะ ส่วนหลังคานะคะก็จะเป็น metal sheet ค่ะ แล้วก็จะมีฉนวนกันความร้อนบุมาให้ด้วย ไปดูในส่วนของประตูบ้านกันต่อเลยค่ะ ประตูจะเป็นไม้สักทั้งบานเลยค่ะ ส่วนกลอนจะเป็นกลอนดิจิตอลแบบ door lock นะคะ ไปชมภายในตัวบ้านกันต่อเลยค่ะ เป็นมุม living room นะคะสำหรับมุมนั่งเล่นและรับแขกค่ะ มองไปมุมนี้เราก็จะได้วิวสวนและบรรยากาศภายนอกด้วยค่ะ โซนต่อมาจะเป็นครัวฝรั่งและเคาน์เตอร์ค่ะ ที่เราจะแถมมาให้ในตัวบ้านเลยนะคะ ก็จะได้โคมไฟไปด้วยเลยค่ะ เคาน์เตอร์ที่เราให้ไปนะคะ ก็จะได้ช่องเก็บของเป็นบานเปิดแล้วก็จะเป็น sink ในส่วนของพื้นที่รับประทานอาหารนะคะ เราก็จะได้เป็นเฟอร์นิเจอร์โต๊ะไม้จริงสำหรับ หก ที่นั่งเลยค่ะ ทางด้านนอกจะเป็นส่วนของครัวไทยนะคะ และได้ sink ขนาด สอง หลุมค่ะ หลังบ้านจะเป็นพื้นที่ของสวนซักล้างก็จะมีปั๊มน้ำอยู่ทางนั้นเลยค่ะ ส่วนหลังบ้านและข้างบ้านก็จะได้เป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ค่ะ ไปดู Master Bedroom กันต่อเลยค่ะ ในห้องนอน Master Bedroom นะคะ ก็จะได้เตียงและชั้นวางของหัวเตียงไปด้วยเลยค่ะ ห้องนี้เราจะได้ห้องน้ำไปในตัวเลยนะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นส่วนของห้องนอนเล็กนะคะ ที่จะได้ตู้เสื้อผ้าแล้วก็พร้อมไปกับโต๊ะเครื่องแป้งเลยค่ะ ห้องเล็กนี่เขาจะได้กระจกบานค่อนข้างใหญ่นะคะ เป็นทางให้แสงเข้าเพื่อเปิดรับแสงธรรมชาติและได้บรรยากาศที่ดีค่ะ พอเดินออกมาจากห้องน้ำเล็กนะคะ เราก็จะมาเจอกับห้องน้ำทางด้านนอกค่ะ ไว้สำหรับรับแขกนะคะ ซึ่งก็จะเป็นแบบเดียวกันกับห้องน้ำ Master Bedroom ค่ะ บ้านเราจะมีที่ทิ้งขยะภายในเขตบ้านด้วยนะคะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นช่อง service ค่ะ ไว้สำหรับให้รถขยะมาเก็บขยะไปได้ง่าย ๆ ค่ะ ตรงนี้เป็นมุมที่เรามองออกมาจากห้องรับแขกเมื่อตะกี้นี้เลยนะคะ เราให้ไว้ขนาดค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยค่ะ จะจัดเป็นสนามหญ้าไว้สำหรับให้ลูกหลานวิ่งเล่น หรือว่าจะจัดเป็นสวนเพื่อความสวยงามก็ได้เลยค่ะ โครงการ Nordica ของเราก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ สนใจสามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ